ค่ะช่วงนี้จะชวนส่อง ตลาดรถยนต์โค้งสุดท้ายนะคะมีอะไรใหม่ๆในตลาดนี้มากมายเลยทีเดียวนะเพราะว่าช่วงปลายปีถือว่าเป็น High Season ของตลาดรถยนต์เลยทีเดียววันนี้เรามาโฟกัสกันที่ค่ายรถยนต์ มาสด้า นะคะว่าโค้งสุดท้ายปี หกห้า ของ มาสด้า มีอะไรใหม่ๆบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับคุณอุทัยเรืองศักดิ์ผู้อำนวยการส่วนประชาสัมพันธ์ฝ่ายการตลาดและรัฐกิจสัมพันธ์บริษัท มาสด้า เซลส์ ประเทศไทยจำกัดตอนนี้คุณอุทัยอยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณอุทัยคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณนงนาถแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะโอ้ด้านหลังเป็นโลโก้
ครับ
มาสด้า เลยนะกลีบเลือดนี่เป็นเลือด มาสด้า เลยนะสำหรับคุณอุทัยนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นค่ะคุณอุทัยหาขอแสดงความยินดี congratulation นะกับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ที่ได้รับรางวัล Product of the Year ใช่ไหมคะเมื่อไม่ไม่กี่วันที่ผ่านมา
เมื่อเมื่อวานนี้
ข่าวใหม่ล่าสุดเลย
เมื่อวานนี้ครับพี่แอด
ค่ะ เมื่อวานนี้เอง
ครับ
ค่ะ เอ่อ ก็น่าสนใจนะรถคันนี้อ่ารถรุ่นนี้นะทำไมถึงได้เป็น Product of the Year เป็นรถแบบไหนยังไงคะ
ก็จริงๆแล้ว Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับเป็นอ่า crossover เอส ยู วี นะครับแบบสามแถวเจ็ดที่นั่ง แล้วก็อ่ามีห้องโดยสารให้เลือกถึงสามแบบ
อืม
นะครับที่เราเรียกว่าถ้าเป็นหกที่นั่งก็จะเป็นแบบกัปตันซีสนะครับแล้วก็เบาะแถวสองเนี่ยพับอ่าเป็นระบบไฟฟ้านะครับแถวหน้าแถวสองเป็นระบบไฟฟ้า และอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบไดทูนะครับสามารถเดินเดินเดินหากันกับแถวที่สามได้เลยครับโดยไม่ต้อง
อ๋อเหรอคะโอ้โห
ใช่ครับ
มันเหมือนรถบัสนะคะเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ครับเป็นคล้ายๆรถ เอ็ม พี วี ครับที่สามารถเดินทะลุกันได้โดยที่แถวสองแถวสามก็เด็กๆเดินวิ่งเข้าออกได้สะดวกสบาย
เออ เออ แสดงว่าเป็นรถครอบครัว
ใช่ครับอ่าฮะ
อืมไปได้ทั้งบ้านเลยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลาน
แล้วก็ ใช่ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ลูกค้ามากๆโดยเฉพาะอ่าครอบครัวที่มีสมาชิกเยอะนะครับแล้วก็มีอ่าผู้สูงอายุนิดนึงเข้าออกสะดวกสบายแล้วก็ประตูเปิดกว้างมากได้ถึงเก้าสิบองศาแล้วก็เป็นประตูบานใหญ่นะครับไม่ต้อง
โอ้ เหรอคะ
ก้มๆเงยๆเอ่อเข้าสะดวกมาก
อันนี้ เหมาะเหมาะกับคนน้ำหนักเกินนะนะเฮฟรุ่นเฮฟวี่
ครับ นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นรถที่ ground clearance ไม่สูงมากก็คือสามารถไม่ต้องไม่ต้องโหนขึ้นนะไม่ต้องโหนเข้าห้องโดยสารก็สามารถเข้าได้เลย ครับ
โอ้เหรอคะโอ้โหเรียกว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีแล้วก็ดีไซน์ที่เรียกว่ามัน
ครับ
มีความสะดวกสบายนะสำหรับ
ครับอืม
คนที่เป็นเจ้าของรถในในรุ่นเอ่อ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นี่นะคะ
ครับ
ราคาก็ก็ไม่ได้สูงเกินไปนะคงเป็นแค่หลักล้านเท่านั้นเอง
ครับ ครับร้านกลางๆครับร้าน
<laughs> นะคะอ่าก็ซื้อแล้วใช้ทั้งครอบครัวหลักล้านก็คุ้มนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรียกว่า
ครับ
Product of the Year นะจากนิตยสาร Business Plus นะที่รู้สึกจะร่วมกับทางวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับอืมอธิการบดีมาเองมาเองเลยครับเมื่อวานครับ
อ่า ก็น่าเชื่อถืออยู่ อืมคณบดีมาเองเลย
ครับ
อ่าแสดงว่าเป็นเป็นรางวัลที่ไม่ธรรมดานะเพราะว่าวิทยาลัยการจัดการของมหิดลเขาก็มีชื่อเสียงนะคะ
ครับ
ก็รู้จักอาจารย์หลายท่านที่นั่นเหมือนกันนะอ่ะคุณอุทัยมาต่อที่ topic วันนี้เลยนะว่าวันนี้มีอะไรใหม่ใน Mazda บ้างเพราะว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นโค้งที่สำคัญมากๆเลย <laughs> สำหรับตลาดรถยนต์ไม่มีของใหม่เนี่ยไม่ได้เลยใช่ไหมคะอ่างั้นต้องมาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้างคะ
ครับ ถูกใช่ครับ ครับก็ในในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับอ่าตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยทางมาสด้าก็ก็เลยเห็นในความสำคัญของการทำตลาดในประเทศไทยนะครับเราก็เลยมีมีการเปิดตัวแนะนำอ่ารุ่นพิเศษนะครับซึ่ง ที่เราเรียกว่า Mazda Carbon Edition นะครับ
คาร์บอนที่แปลว่าสีเป็นสีดำใช่ไหมสีสีถ่านทานเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับก็คาร์บอนนี่เป็นคอนเซปต์อ่าของตัวรุ่นพิเศษที่ทางมาสด้าอเมริกาได้ทำครับถ้าในญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้ชื่อว่า
อ๋อค่ะ
Black Edition นะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นตลาดอเมริกาเขาจะใช้ Carbon Edition ทีนี้เนี่ยพอ
ค่ะ
ทางตะวันตกนะเขาทำเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับ feedback เป็นอย่างดีจากลูกค้า ทีนี้ลูกค้าชาวไทยก็ไปเห็น
อืม
ไปเห็นในเว็บต่างประเทศ
อยากได้
นะครับก็เรียกร้องให้มาสด้าเนี่ย
ค่ะ
ได้ทำรุ่นพิเศษออกมานะครับคือลูกค้าสนใจกันมาก
อ๋อ อืมอืมอืม
ทางมาสด้าได้ก็เลยตอบสนองความต้องการของลูกค้าทีนี้เราไม่ทำแค่รุ่นเดียวเราทำสี่รุ่นเลย
อืม สี่รุ่นเลยมีรุ่นไหนบ้างคะ
ก็จะมีตัว Mazda สองนะครับ Mazda สองเนี่ยก็จะเป็นรุ่นรองท็อปเอามาทำนะครับ
อืม
แล้วก็มีทั้งตัวซีดานแล้วก็ซีดานสี่ประตูแล้วก็ตัวแฮชแบ็ก ห้าประตูนะครับ
อืม สี่รุ่นเลย
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Mazda สาม Mazda สามก็จะมีสอง สอง body type เหมือนกันก็คือตัวซีดานสี่ประตูแล้วก็ตัว
อืม
fastback ห้าประตู นะครับส่วน crossover นะครับ crossover อ่า
อืมอืมอืม ค่ะ
ซี เอ็กซ์ Series ของเราก็มีสองตัวด้วยกันก็คือตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สาม และก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ
อืมค่ะ
Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเราเอาตัวท็อปมาทำเลยนะครับ
อืมอืม
ครับ
ค่ะก็เป็น Carbon Edition นะซึ่งตอนนี้โชว์อยู่ที่บูธมาสด้าในงานมอเตอร์โชว์ในงาน Motor Expo อ่าตอนนี้กำลังไม่ต้องตอนนี้ยังไม่ต้องไปที่
ใช่ครับ
Motor Expo เพราะว่าเราขึ้นที่มัสเราขึ้นที่เอ่อ Facebook Live เพจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ดูจากจากเพจเราแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็ค่อยไป
ครับอ่าขึ้น
ไปจอง
<laughs> พรุ่งนี้วันเสาร์เนาะสุดสัปดาห์นี้มันหยุดสามวันก็น่าจะคึกคักพอสมควรครับ
ใช่ อ่าอ่านะ Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ต้องคึกคักอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี
ครับ
ตอนนี้เรากำลัง อ่าขึ้นภาพนะที่มีทาง ท่าน ซี อี โอ แล้วก็ท่านรองยืนแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็คือจะเป็น
ครับ
Carbon Edition นะคะ
ครับอืม
อ่าเดี๋ยวจะมีภาพอื่นตามมา คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถเข้ามาชมกันได้นะคะ ที่เพจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า เรากำลังไลฟ์อยู่นะ ก็จะได้เห็นนะคะว่า Carbon Edition ของ Mazda เป็นยังไงนะ
ครับมีมีสองสีให้เลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ
อ่า ค่ะ
ก็เอ่อสีหนึ่งก็คือเป็น Poly Metal Grey นะครับ
อืม
อีกสีหนึ่งก็จะเป็น Machine Grey นะครับซึ่งจะมีเฉพาะสองสีนี้เท่านั้นนะครับสำหรับ Carbon Edition ครับ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นเห็นแล้วล่ะ เป็นสีสวยอะ คือคนที่ชอบสไตล์เนี้ย คิดว่าคงจะต้องไม่ต้องคิดมากนะ
ครับ อืม
อ่า
ก็คือเป็นเป็น
ซื้อซื้อซื้อความชื่นชอบได้
เป็นรุ่นที่ที่อ่าขายดีที่สุดของ มาสด้า แล้วก็เป็นสีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ มาสด้า ในปัจจุบันนี้นะครับ
อ๋อเหรอคะอื
ครับ
ม
เราก็เอา
คนก็ชอบสีแบบนี้เนาะอืม
ใช่ครับก็ มีตกแต่งภายนอกก็คือเป็นล้อลมดำนะครับมีกระจกมองข้างสีดำส่วนภายในก็จะเป็นเบาะแดงเบอร์กันดี้
อืม
นะครับ
โอ้เหรอคะ
นะ
เออจัดกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็จะมีความสปอร์ต มีความหรูหรานะครับมีความพรีเมียมอยู่ในตัวนะครับ
ค่ะ สปอร์ตหรูหราพรีเมียมอยู่ในคันเดียวกัน
ใช่ครับ
ครบทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
บวกรวมกันแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเป็นรถที่เอ่อคนที่เขาชื่นชอบหรือว่าคนที่เขามีสไตล์นะคะก็ก็ก็คงจะ
ครับครับใช่ อืม
ไม่ได้คิดมากในการที่จะ ควักเงินในกระเป๋าซื้อสดเลยนะคะ
ครับ
<laughs> นะค่ะก็เห็นแล้วค่ะ
ก็คือคือคือจะแตกต่าง
นี่ถ่ายมาเองด้วย
ฮะจะแตกต่างนิดนึงก็คือจริงๆแล้วลูกค้ามาสด้าเนาะเป็นคนที่มีมีเอกลักษณ์มีมีบุคลิกเฉพาะอยู่แล้ว
ค่ะ อยู่แล้ว
แต่พอมีความ limited เข้ามาอีกเนี่ยยิ่งทำให้เขาดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น
อ๋อเหรอคะใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็ถ่ายบูธโดยรวมมาด้วยเพราะว่าเมื่อวันที่สามสิบเนี่ยเป็นวัน
ครับ
Press Day นะอ่าพี่แอดทงนาถก็ได้ไปร่วมงานด้วยก็เลยถ่ายมาด้วยฝีมือตัวเองเนี่ยอ่าจะมีรถ
ครับ
มาสด้า นะเอ่อทั้งบูธเลยให้เห็นใน Facebook Live นะเข้ามาชมกันได้นะคะเดี๋ยวหรือว่าจะชมย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
อ่านะคะทีนี้อ่าจาก Carbon Edition ของ Mazda ทั้งหมดก็คือสี่รุ่นเลยนะคะ
ครับ
ถูกไหมคะอ่าก็มาที่ ในงานนี้นะคะ นอกจากมี Mazda Carbon Edition แล้วในงานเอ่อ Motor Expo เนี่ยมีมีอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีอะไรที่แบบกระชากใจ ยั่วยวนใจ ให้สามารถไปชมไปสัมผัสหรือว่าตัดสินใจกันได้บ้างคะ
ก็สิ่งสิ่งแรกที่จะได้เห็นและก็ได้สัมผัสเลยก็คือความแปลกใหม่ของบูธ มาสด้า นะครับซึ่งปีนี้เนี่ย เรามีดีไซน์ใหม่นะครับที่ใช้งานมหกรรมยานยนต์ปีนี้เป็นครั้งแรก
อืม เป็นยังไง
นะครับก็จะมีความแตกต่างจากทุกครั้งที่หลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้คือดีไซน์ของดีไซน์ของบูธครับเป็นดีไซน์ใหม่ครับ
ยังไงนะคะ อ่าฮะเป็นเป็นแบบมินิมอลใช่ไหม
อ่าเป็นสไตล์ชั้นครึ่งแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นอ่าคอนเซปต์มาจาก Japanese Mastery นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ
อืม
Mazda ที่เรานำเอาคอนเซปต์นี้มาใช้
อืม
นะครับก็คือจะเป็นอ่ายังคงเน้นโทนสีดำที่ดูดูมีความหรูหรา
อืม
นะครับแล้วก็ตัดกับอ่าลายไม้ อ่าที่เพิ่มความ โดดเด่นขึ้นมานะครับ
อืมค่ะอันนี้ก็จะเป็น
ครับเป็นลักษณะของชั้นแบบอ่าถ้าเรามองผิวเผินนะครับก็จะเป็นสไตล์ชั้นครึ่งนะครับ
อืม
ของบูธมาสด้าแล้วก็
ค่ะ
อ่า แอล อี ดี ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วก็ stage เวทีต่างๆแล้วก็การจัดวางรถก็ แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาซึ่งปกติเนี่ยเราจะมีเราจะเน้นไปที่โทนสีนะครับปกติเราจะมีสีแดงค่อนข้างเยอะเนาะสีแดง Celeste Crystal ค่อนข้างเยอะแล้วก็บางปีก็จะเน้นที่สี
ค่ะ ค่ะ
polymetal grey นะครับแต่ปีนี้เนี่ยจะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ครับ
ค่ะมันเป็นเทรนด์หรือยังไงนะหรือว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่จะอธิบายว่ามัน ที่เราปรับเปลี่ยนแบบนี้เพราะอะไรนะคะ
มัน มันเป็นคอนเซปต์ ตาม บี ไอ ของ Mazda ที่เปลี่ยนไปตามตามตามถึงที่เรา กำลังสื่อสารไปยังลูกค้าหนึ่งเนี่ยก็จะจะคล้ายๆกับสุดโชว์รูมของ
อืม
Mazda ที่ปัจจุบันนี้ก็จะมีเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำเนาะอย่างที่พี่แฮทเห็นนะฮะแล้วก็ข้างในก็จะตกแต่งด้วยลายไม้เนาะมันก็จะเพิ่มความหรูหรา
อ่า ใช่ค่ะ อ๋อ
โอ อาร์ สง่างามมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมอืม ก็เรียกว่าคือตอนนี้ปรับเป็นแนวนี้หมดเลยทั้งในส่วนของโชว์รูมในส่วนของบูธเวลาไปออก
ครับ
exhibition ต่างๆนะคะ
ครับใช่ครับ
เพื่อให้เห็นว่ามันเป็นเหมือนเป็นอัตลักษณ์ที่คนก็สามารถเห็นแล้วก็คือจำได้เลย
ก็จะจดจำ
มองแต่ไกลก็อันนี้แหละชัวร์เลยไม่เห็นโลโก้แค่เห็นสีเห็นลักษณะเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเป็นมาสด้าอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ นะฮะ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับก็จะ
อ๋อ
ก็จะสังเกตได้เลยว่า พอเป็นโทนแบบนี้หรือว่าเป็นรูปแบบนี้อันนี้คือ Mazda เหมือนกับลูกค้าที่เห็นรถสีแดงโซเลสของ Mazda เห็นว่าสีแดงอยู่ไกลๆเฮ้ยนั่นแหละรถ
อืม
Mazda แน่นอน
เออมันจะเป็นแบบอัตลักษณ์เลยเนาะ
ครับใช่ครับ
จำได้จำกันง่ายเลยนะคะเหมือนเราเห็นคุณอุทัยเห็นจากข้างหลังนะเห็นจากข้างหลังเราก็ต้องรู้ว่าเนี่ยอุทัยง่ายแน่ๆเลยอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ อืม <laughs>
อ่าแล้วจะจะจะแบบนี้นะหลายคนเขาก็มีอัตลักษณ์ส่วนตัวนะหมายถึงคนแต่ละคนบางคนเขาบอกว่าคือเห็นเขาแล้วคือต้องจำได้ไม่ว่าจะใส่หน้ากากหรือยังไงเนี่ยก็ต้องจำฉันได้เดี๋ยวนี้มันเรียกว่าเป็นเหมือน
ครับ อืม ครับ อ่า
identity ของแต่ละคนนะมัน
ครับ
อ่ามาสด้าก็คล้ายๆแบบนี้ทีนี้คนก็จะต้องถามเรื่องของแพ็กเกจ แพ็กเกจในช่วงปลายปีนะคะอ่าในงานนี้เนี่ยถ้าไปซื้อรถไปจองรถเนี่ยมีสิทธิพิเศษยังไงบ้าง
ครับ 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 ก็ต้องบอกว่าคือในช่วงนี้นะครับเราอยากให้คนไทยได้เป็นเจ้าของรถยนต์มาสด้านะครับซึ่งเราก็หลายรุ่นหลายสีแล้วก็หลายโมเดลเนี่ยเราสามารถที่จะส่งให้กับลูกค้าได้เลยหลังจากจบงานนี้นะครับ
อืม หมายถึงว่าไม่ต้องรอไม่ต้องรอรับรถคือคือซื้อปุ๊บจองปุ๊บเนี่ยไม่กี่วันก็ไปรับรถได้เลยเหรอคะ
ครับ ครับใช่ครับคืออ่าปัจจุบันนี้ระบบอ่าการทำงาน
อ๋อ
ในเรื่องของการอ่า delivery รถนะครับ อ่าโชว์รูมเนี่ยสามารถที่จะ เห็นเลยว่ารถคันไหนที่กำลังผลิตอยู่ ก็สามารถหยิบมาได้เลยถ้ามีลูกค้าอยู่ในมือนะฮะ
เหรอคะโอ้
ใช่ครับถ้าตรงรุ่นตรงสีนะครับก็สามารถหยิบหยิบออกมาได้เลยแล้วก็ภายในสัปดาห์เดียวก็ส่งมอบให้กับลูกค้าได้
ล้ำมากๆเหรอคะ โอ้โหไปไกลจริงๆเลยนะอืม
ครับ แล้วก็ส่วนส่วนโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าอย่างตัวมาสด้าสองเนี่ยอ่าเงินดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่สองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองก็ออกรถได้
อืม สองหมื่นเก้าพันเอกเข้าเก้าพันบาทเองนี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะรถยนต์นะคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็วางเงินดาวสองหมื่นเก้าเนี่ยก็ออกรถได้แล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
มาสด้าให้ประกันภัยชั้นหนึ่ง
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยประประกันไม่ต้องจ่ายเนาะแล้วอันที่สอง
อืม
มาสด้ารับประกันคุณภาพห้าปี
อืม
ครับห้าปีหนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับ
ค่ะ
อ่าต่อไปก็จะเป็น Mazda Mazda Care ก็คือห้าปี นะครับค่าแรง นะครับที่เข้าเช็คระยะตามระยะทุกหนึ่งหมื่นโลเนี่ยไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายเลย
อืม
นะครับสามค่าผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของเหลว
เหรอคะ
เช่น
อืม
น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องจ่าย
น้ำมัน ค่ะนึกว่าน้ำมันเติมด้วย
แต่เติมน้ำมันอย่างเดียวฮะแต่เติมน้ำมันใสอย่างเดียว
<laughs> เนี่ยเอ่อก็เรียกว่าคือมี
ครับ
benefit มากมายเลยนะคะในการที่ถ้าเกิดว่าจองรถในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปีเพราะว่าโดยปกติแล้วคือรถยนต์ก็ต้องส่งยอดสิ้นปีนะแต่ละเจ้าก็ต้องแข่งกันว่าใครจะได้ยอดมากกว่ากันเพราะฉะนั้นก็คือพยายามที่จะทำโปรแรงๆนะเพื่อที่จะกระชากใจให้คนเนี่ยสามารถที่จะ
ครับ อืม ครับ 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 อืม
make decision ตัดสินใจได้เลยโดยเฉพาะในงานในงาน
ครับ
Motor Expo เนี่ยเจ้าของงานนักขวัญเนี่ยคุณขวัญใจเองท่านก็ต้องตั้งเป้าเหมือนกัน <laughs> ว่า
<laughs>
ว่างานท่านเนี่ยจะได้กี่คันนะ
อืม ครับอืม
อ่า ห้าหมื่นคันจะได้ไหมคะไม่ทราบงานนี้โดยภาพรวมนะ
ครับก็เห็น
อืม ค่ะ
คุณขวัญชัยเขาก็อ่าประมาณการไว้ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะนะคะห้าหมื่นคันจะเป็น มาสด้าสักกี่คันดีคะในงานนี้
อ่าจริงๆแล้วท่านประธานไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราจะมียอดจองเท่าไหร่เนาะแต่ว่าท่านก็ฝากบอกลูกค้าว่าอยากให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของรถยนต์ดีๆสักคันหนึ่งก็
อืม
เชิญแวะมาที่นี่ได้เลยนะครับที่บูธมาสด้าเลยครับ
เออเหรอ อ๋อค่ะนะคะท่านประธานก็ท่านเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
อ่า ก็เพิ่งจะรับตำแหน่งไปเมื่อไม่นานนี้นะคะแน่นอนจะต้องโอ้โหทำผลงานมากมาย เพราะฉะนั้นตอนนี้เอ่อถ้าจะซื้อรถนี่ก็เรียกได้ว่ามันเป็นช่วงที่เอ่อแพ็กเกจเนี่ยมันกระชากใจนะดูๆแล้วจากในงานก็ไปเห็นแต่ละเจ้านี่ก็โหขึ้นป้ายที่เป็นจอ
ครับ
แอล อี ดี นะคะ
ครับอืม
เออโอ้โหเห็นแล้วน้ำยั่วน้ำลายมากๆเลยนะเออแต่เราเพิ่งซื้อรถไปเมื่อสามปีเราไม่สามารถซื้อได้อีกนะอาจจะถ้าเกิดจะซื้อไปแล้วประมาณห้าปีไม่แน่อาจจะตัดสินใจเพราะว่ารถยนต์เนี่ยเราใช้ห้าปีเปลี่ยนครั้งจะดีที่สุดใช่ไหมคุณอุทัย
ครับ ครับใช่ครับก็ก็ประมาณสี่ถึงห้าปีนะครับก็อย่างอย่างที่
อืม
Mazda ได้แถมโปรแกรมไอ้ตัว Mazda Ultimate Service เข้าไปในตัวรถห้าปีเนี่ย ก็จะทำให้มูลค่าของรถมือสองที่เวลาลูกค้าจะขายต่อเช่นในปีที่สาม ปีที่สี่จะขายเนี่ยแต่ว่าโปรแกรมที่อยู่กับรถอ่ะก็ยังเหลืออยู่ก็จะทำให้ราคามือสองของลูกค้าดีขึ้น
เพราะคนที่จะเป็นเจ้าของคนต่อไปเขาก็ยังมีสิทธิ์
ก็ไม่ต้องจ่ายอีกเออเขาก็ได้สิทธินั้นไปด้วยนะครับ
อ่า อืมอ่ะอันนี้เป็นเป็นอีกอีกอีกส่วนหนึ่งนะที่เราต้องคิดเหมือนกันนะเวลาสมมติเราอยากจะเปลี่ยนรถนะ
อืมครับ ครับอืม
อ่าโดยเฉพาะอีกประมาณ
อืม
อ่าสองปีใช่ไหมคะที่ทางค่ายมาสด้า
ครับอืม อืม
ก็เตรียมที่จะเข้าสู่ตลาดรถยนต์ อี วี ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ คือจริงๆแล้วในของ
อ่า
Mazda เนี่ยมี อ่ารุ่น อี วี ที่จำหน่ายอยู่ในตลาดต่างประเทศเนี่ยก็มีอยู่แล้ว เช่นตัว เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ อย่างเงี้ยครับก็ก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะ
อืม
ทำตลาดในประเทศไทยนะครับก็เราก็พยายามศึกษาอย่างเข้มข้นอยู่ครับตอนนี้ครับ
ค่ะ อืมสักอีกสองปีใช่ไหมคะสองพันยี่สิบห้าเริ่มที่จะ วางจำหน่ายได้ในประเทศไทยหรือเปล่าคะ
ก็ในใน midterm plan ที่ทางเป็นเป็น global strategy ของ Mazda ที่อ่าเราตั้งเป้าไปที่ปี สองพันสามสิบ นะครับว่า
อืม
ทาง Mazda เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของ อี วี หรือ เอ็กซ์ อี วี หรือว่าที่เราเรียกว่ารถไฟฟ้าเนี่ย แชร์ส่วนแบ่งการตลาดของ Mazda เนี่ยจะน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมปีสองพันสามสิบอะคะ
ครับใช่ครับปีนี้ปีสองพันยี่สิบสองก็อีกไม่ไกลครับแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ
ใช่ใช่เวลาเดินไปอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ อย่างวันนี้ก็เดือนธันวาแล้วแป๊บเดียวก็สิ้นปีแล้วนะ
เวลาเดินเร็วมากๆใช่ใช่ค่ะปีหนึ่งนิดเดียวเลยสำหรับคนทำงานที่มีเงินเดือนเยอะๆก็รู้สึกมันเร็วมากๆเลยเพราะอยากจะใช้เงินอยากจะใช้เงินช่วงสิ้นปี
ครับ
<laughs> นะก็เรียกได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคือทุกค่ายแหละ
ครับ ครับ
ก็ต้องเข้าสู่ตลาดนี้ใช่ไหมคะคุณอุทัย
ครับครับก็
อืม
มันเป็นเทคโนโลยีที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะมันก็คงวิวัฒนาการไปเรื่อยๆสำหรับเทคโนโลยีนะครับก็เหมือนกับวันหนึ่งที่เรามี
อืม
Skyactiv นะครับ มันก็ไม่ได้สิ่งที่ที่คือมันก็เป็นสิ่งที่อยู่แค่ทุกคนก็ฝันว่าอยากจะได้แต่ทำยังไงจะให้มันเป็นจริงได้แต่มาด้าก็ทำทำให้มันเกิดขึ้นแล้วว่า
อืม
รถที่แรงและประหยัดน้ำมันเนี่ยทำไปคู่กันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะค่ะ
ก็คือเราก็คือได้มาซึ่ง Skyactiv Technology เนาะ
ค่ะค่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะแต่ว่าเรื่องปัจจุบันนี้เห็นทางค่าย
ครับ ฮะ
มาสด้า ออกข่าวตลอดเวลาเลยว่า
ฮะ
ขยายโชว์รูมศูนย์บริการที่นู่นที่นี่นะคะรวมแล้วรวมแล้วปีนี้นี่ศูนย์บริการของ
ครับ ฮะ
มาสด้า นี่มีทั้งหมดเท่าไหร่ทั่วประเทศคะ
อ่าตอนนี้นะครับ Mazda มีโชว์รูมและศูนย์บริการนะครับที่เป็นมาตรฐานนะครับมีทั้งโชว์รูมส่วนขายแล้วก็โชว์รูมส่วนบริการนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแห่งนะครับส่วนในกรุงเทพเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบแห่ง นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีแยกออกอีกต่างหากก็คือศูนย์ตัวซ่อมสีและตัวถังหรือว่าที่เราเรียกว่า Body and Paint นะครับ
อืม
ตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าสิบแห่งครับ
อืมค่ะก็เรียกว่าปีนี้เหมือนจะเป็นปีแห่งการขยาย after sale service นะเรื่องของศูนย์บริการเรื่องของโชว์รูมที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ไปด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะเคยบ่นในอดีต
ครับ อืม
อดีตการนานมาแล้วว่า
อืมครับ
หาหาศูนย์โชว์รูมลำบากเนี่ยก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนความคิดแล้วอืม
อืม ครับ ครับไม่ไม่ได้เพิ่มเพียงแค่ปริมาณเท่านั้นนะครับ แต่เราคุณภาพคุณภาพของการ service แล้วก็ กระบวนการทั้งหมด process ทั้งหมดของการ ต้อนรับลูกค้าในโชว์รูมเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานที่เปลี่ยนไป วันนี้เนี่ยหลายท่านก็ที่ใช้รถ
ค่ะ
Mazda เนี่ยจะได้สัมผัสอยู่แล้วว่าพอเดินเข้าไปในโชว์รูม Mazda เนี่ย มันเหมือน มาที่บ้านมันเหมือน การต้อนรับแบบเหมือนคนในครอบครัวครับ
ค่ะ
นะ
อบอุ่น
ครับ ไม่ว่าจะเป็น การต้อนรับนะครับ process ในการต้อนรับ process ในการรับรถแล้วรวมถึงห้องรับรองลูกค้า ถ้าหิวแวะไปที่โชว์รูมมาสด้าได้นะครับมีอาหารอร่อยอร่อยให้ทานเยอะแยะเลยครับ
ไม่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 ซื้อรถก็ได้หรือว่าไม่มีรถเข้าศูนย์ก็ไปได้เหรอคะ
ครับใช่ ครับไปนั่งทำงานไปนั่งจิบกาแฟไปนั่งทานขนมไปนั่งกินข้าวที่โชว์รูมมาสด้าได้เลยครับมีบริการหมด
โอ้เหรอคะโอ้อันนี้สำหรับลูกค้า
ครับ
Mazda นะคะหิวเมื่อไหร่ <laughs> หิวกาแฟหิวข้าวแวะไปได้เลยนะคะ
ครับ
อ่าไม่ต้องเอารถเข้าไปเช็คก็ไปได้นะคะ
ครับ
แต่ต้องขับ Mazda เข้าไป <laughs> ขับยี่ห้ออื่นไปก็จะเสียมารยาทเล็กน้อยนะสรุป ท้ายรายการครึ่งนาทีมีอะไรฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไหมคะคุณอุทัยเวลาหมดพอดีเลยค่ะ
ครับก็ ฝากลูกค้านะครับที่สนใจรถยนต์ Mazda ทุกรุ่นนะครับวันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็โปรแกรมดูแลลูกค้าพิเศษแล้วก็สามารถแวะไปที่งานมหกรรมยานยนต์ที่เมืองทองธานีก็ได้นะครับซึ่งจะจัดถึงวันที่สิบสอง ธันวาคมนี้หรือนะครับ ถ้าไม่สะดวกนะครับก็แวะไปที่ โชว์รูมและศูนย์บริการ Mazda ทั่วประเทศได้เป็นโปรโมชั่นหรือว่าแคมเปญโปรแกรมเดียวกัน
เดียวกันเลยนะคะ
ครับ
โอเคครบเครื่องเรื่อง Mazda วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ